มาเทสหม้อแปลง 1 แอมป์กันนะครับ อันนี้เป็น 1 แอมป์กล่องอลูมิเนียม ประมาณนี้นะครับ มิเตอร์จะใหญ่กว่าอีกนะครับ พอดีกับหม้อแปลงเลยนะครับ กล่อง มาทดสอบที่หลอด 500 วัตต์ แบตที่ใช้ก็ 12 โวลต์ 11 แอมป์ แบตน้ำนะครับ แต่มันเก็บไฟไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับ เริ่มจะ มันน่าจะเสื่อมแล้ว ยังไม่ได้ซื้อใหม่ มาดูนะครับ ว่าจะได้ไฟกี่โวลต์ ความถี่เท่าไหร่ ไฟอยู่ที่ 58 โวลต์ ความถี่ 260 เฮิรตซ์ ประมาณนี้นะครับ ไฟ 58 ความถี่ 260 เฮิรตซ์ ได้ประมาณนี้ นี่นะครับ สภาพข้างในก็เป็นงานบ้านๆ นะครับ ไม่ได้สวยอะไร ตามนี้นะครับ สนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ